ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตนะ วิธีการเปลี่ยนสายกีตาร์นะครับผมนะครับ ซึ่งกีตาร์โปร่งตัวนี้นะครับของผมเนี่ยคือเล่นมาได้หลายปีแล้วนะ แล้วบังเอิญว่ามีที่ปลายสายตรงนี้ครับเนี่ยมันเริ่มจะเป็นขุยนะ ถ้าสังเกตดีๆจะมองเห็นนะครับเนี่ย เริ่มจะเป็นขุยออกมาแล้วนะครับ คือตัวสายสลิงด้านนอกหรือว่าสายทองแดงเนี่ยมันเริ่มจะขาดแล้วนะ นะครับ นะครับสองเส้นนี้เลยนะนะครับผมผมก็ตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับผมคือตอนนี้มันก็ยังเล่นได้นะนะครับ ก็เลยไปดูดูมีเจอนี่ครับ ไปเจอสายอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะ Elixir นะตัวนี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเคลือบสารนะครับนาโน Nanoweb นะเขาเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ สายตัวนี้จะเป็นเบอร์สิบนะครับผมนะครับครับซึ่งสายยี่ห้อนี้นะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยจะมีเคลือบสาร Phosphor Bronze ด้วยนะครับผมนะครับคือเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นไงคือผมยังไม่รู้นะยังไม่เคยใช้เลยนะครับ พอดีเห็นอันเนี้ยมันเหมือนกับ เป็นตัวที่แบบดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ราคาสูงกว่าเดิมนิดนึงผมซื้อมาเนี่ยชุดหนึ่งประมาณหกร้อยนะนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองเปลี่ยนใส่กับเจ้ากีตาร์ของผมดูนะกีตาร์ของผมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้จะเป็น Yamaha นะครับ FS หนึ่งร้อย C ตัวนี้นะนะครับผมเสียงดีอยู่นะครับผมนะครับ แล้วก็สายเดิมก็เล่นได้ดีนะครับ นุ่มนวลนะ แต่ว่าอันนี้มันเริ่มชำรุดแล้วผมก็เลยสั่งมาเปลี่ยนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม ครับก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ในครั้งนี้นะ ก็จะมีเจ้าตัวนี้ครับเนี่ย มันจะเป็นมันจะเป็นตัวหมุนนะครับ หมุนอย่างนี้นะ นะครับ แล้วก็เอาไว้ตัดสายสลิงนะครับ เป็นคีมตัดสายสลิงนะครับ ตรงนี้เนาะแบบนี้ อีกอีกด้านหนึ่งตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนชะแลงเนี่ยครับ เป็นคล้ายๆชะแลงงัดเนี่ยแหละครับผมนะครับ เอาไว้ถอดหมดตรงนี้นะนะครับผมเนี่ยเอาไว้งัดหมด แบบนี้นะครับเนี่ยเอาไว้งัดหมดแบบนี้ขึ้นมานะครับผมนะครับ ก็เอาไว้ใช้เพราะว่ากันเจ้าตัวกีตาร์เราเป็นรอยนะครับผมนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่มีก็สามารถใช้มือดันจากข้างในออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับผมนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เองนะครับผมนะครับ แล้วก็ ตัว กีตาร์นะครับ มันจะมีอ่ะกีตาร์จะมีด้านที่เป็นคอแบบนี้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการใส่สายกีตาร์แบบเดิมโรงงานที่เขาพันมานะ ก็คือผมจะล็อกแบบเดิมนะครับพูดง่ายๆเองนะครับผมนะครับ ก็คือวิธีการพันของของที่เดิมที่เขามานะครับ จะสังเกตว่านะครับ เจ้าตัวสายตรงนี้นะ นะครับเขาจะพันลงข้างล่างแค่ครั้งเดียวนะ ด้านนี้เห็นไหมพันลงข้างล่างมาแค่ครั้งเดียวนะครับผมแล้วก็จากนั้นนะก็เอาสายที่พันนะครับ มาไว้ข้างบนนะเพื่อที่จะให้สายสลิงตรงนี้มันไปม้วนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมนะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับ ประมาณสามรอบ นะครับเห็นไหมสามรอบหมดเลยนะนะครับ แล้วก็วิธีการ ผ่อนระยะสายเดี๋ยวผมจะบอกในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็ประมาณนี้ก่อนนะครับโอเคครับก็ยังไงผมฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะต้องทำการถอดสายกีตาร์เก่าออกมาก่อนนะครับผมวิธีการถอดก็ง่ายมากเลยนะครับผมนะครับ อ่ะครับอันนี้คือผมหันคอกีตาร์มาทางนี้แล้วนะครับแล้วก็ก่อนทำก็ถ้าไม่มีวัสดุอะไรผมก็ใช้วางบนที่นอนนะแล้วก็เอาฟูกนะครับมาหนุนที่คอกีตาร์ตรงนี้ไว้นะครับผมนะครับครับวิธีการถอดนะครับก็ให้เราหมุนนะครับหมุดตรงนี้นะเนี่ยครับตรงนี้เนาะ นะครับ หมุนนะครับตามเข็มนาฬิกานะเนี่ยครับสายมันจะหย่อน เห็นไหมฮะสายมันจะหย่อนนะหมุนมาเลยนะครับผม หมุนออกมาเลยนะ นะครับ ทุกอันเลยนะนะครับผมอันนี้คือถ้าพี่ๆท่านไหนที่มีเจ้าตัวเจ้าตัวนี้นะก็สามารถเอาเจ้าตัวนี้มาช่วยในการหมุนได้นะครับนี่อย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับก็หมุนได้นะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม มันก็จะช่วยผ่อนแรงนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ช่วยผ่อนแรงได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ นะครับ เราก็หมุนออกมาเลยนะจนสายมันหลุดนะครับผมนะครับ เนี่ยครับอันนี้ถอดมาแล้วหนึ่งเส้นนะโอเคครับหลังจากที่เราถอดเส้นแรกออกไปแล้วใช่ไหมครับผมนะครับตรงนี้จะเหลือห้าเส้นนะก็ให้ทำการถอดเหมือนเดิมนะแต่ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนไม่มีเครื่องมือนะก็ใช้มือหมุนก็ได้นะครับอันนี้คือเดี๋ยวผมใช้เครื่องทุ่นแรงแล้วกันครับเป็นตัวหมุนนะตัวนี้มีรีวิวอยู่นะครับเป็นตัวสำหรับตั้งสายกีตาร์นะแล้วก็เอาไว้สำหรับนะครับกดหมุนกีตาร์ได้ด้วยนะแบบนี้นะครับก็สะดวกดีนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมก็ถอดสายมาหมดทุกเส้นแล้วนะเห็นไหม เนี่ยถอดหมดทุกเส้นแล้วนะครับจะเหลือเป็นโครงเปล่าๆนะครับก่อนเราจะใส่แล้วก็ทำความสะอาดสักนิดนึงนะเอาผ้ามาเช็ดๆซะหน่อยนะครับผมนะครับ ครับเมื่อสักครู่นี้เราถอดตัวสายออกมาจากที่ตัวหัวด้านบนที่หมุนๆไปแล้วนะเนี่ยครับถอดมาหมดแล้วนะแบบนี้นะครับผมนะครับทีนี้เราจะถอดหมุดตรงนี้นะครับผมนะครับหมุดตรงเนี้ยถอดถ้าไม่ใช้เครื่องมือก็ให้เอามือล้วงนะมือล้วงเข้าไปตรงนี้นะแล้วก็ดันหมุดข้างล่างนะครับดันปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยครับมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับพอขึ้นมาปุ๊บเราก็ดึงหมุดมานะเนี่ยจริงๆไม่ต้องใช้ที่งัดก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยเนี่ยครับแบบนี้ ครับนี่ออกมาแล้วแบบนี้นะครับ เนี่ยออกมาแล้วนะครับก็อันนี้เป็นสายหนึ่งนะนะครับ แล้วหมุดเราก็แยกไว้ก่อนนะครับผมนะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับทุกเส้นเลยนะครับอันนี้สายสองนะครับนี่สองก็ดึงมาแบบนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นสายหกนะครับเส้นสุดท้ายนะครับ ครับก็ให้เราจำนิดนึงนะว่าเราใส่หมุดตรงไหนก่อนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้แน่นนะครับไม่ออกนะ อย่างเงี้ยถ้าเรากดแล้วมันดูแน่นนะครับก็ใช้อันนี้ช่วยงัดนิดนึงได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ มันก็ช่วยให้กีตาร์เราไม่เป็นรอยนะเนี่ย นะครับแล้วก็มือดันข้างล่าง ข้างหลังชนนิดนึงเนี่ยครับออกแล้วนะครับมันจะไปแน่นช่วงประมาณเอ่อสี่ห้าหกนะครับเนี่ยสายตรงสองสามสายนี้นะจะแน่นนิดนึงนะครับสี่ห้าหกแต่ของผมไม่แน่นนะผมมันแน่นอันเดียวอันสุดท้ายสายหกนะครับ เพราะเป็นสายที่ใหญ่สุดเลยนะครับก็เสร็จแล้วนะครับหมุดก็จะมีทั้งหมดหกตัวนะครับ หมุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับทั้งหมดหกตัวเลยเท่ากันนะนะครับผมก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับจากนี้แล้วก็ก่อนใส่นะครับเราก็ทำความสะอาดกีตาร์สักนิดนึงนะจะได้แบบไหนๆก็ถอดมาแล้วเนาะทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับผม ครับก็หลังจากที่ผมทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะดู สายกีตาร์ตัวใหม่ของเราดูนะครับครับเมื่อเราแกะออกมาจากถุงนะตัวเบอร์สายนะครับเขาจะเรียงมาให้กันอยู่แล้วนะครับผมนะครับก็เริ่มแต่สายหนึ่งเลยนะเบอร์สิบนะครับสิบสี่นะครับยี่สิบสามนะครับสามสิบนะแล้วก็สามสิบเก้านะครับแล้วก็สี่สิบเจ็ดนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยเนาะ ครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มใส่จากสายหนึ่งก่อนนะก็คือสายนี้นะครับผมนะครับก็ให้เราแกะมาได้เลยนะครับ ครับสายกีตาร์ออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับนะครับเขาจะขดมาแบบนี้เลยนะครับผมนะครับเวลาถอดก็แค่ปลดแค่อันเดียวนะเนี่ยหมุนออกมาแค่นี้ครับเดี๋ยวสายมันจะมันจะคลายออกมาเองแบบนี้นะครับเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับผมนะครับอย่าไปงอมันนะ อ่ะครับหลังจากที่เราคลี่สายออกมานะ ตัวสายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเวลาเราใส่ตัวสายเข้าไปนะครับก็คือใส่เข้าไปในร่องนี้ได้เลยนะแล้วแต่พยายามพยายามบอกที่นิดนึงนะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะมีบ่านะครับสองข้างตรงนี้นะครับ เนี่ยบ่าของที่เขาล็อกลวดไว้ข้างๆนะครับผมให้เอามาชนกับตัวอย่างเงี้ยนะในแนวแบบนี้นะครับ ให้มันอยู่ในแนวแบบนี้นะครับผมนะครับเวลามาล็อกสายมันจะได้ไม่ดิ้นนะครับผมนะครับก็ให้เราหมุนนะครับตัวสายเข้าไปแบบนี้นะครับ นะครับหรือพี่พี่ท่านไหนไม่ต้องไม่ต้องไปกะก็ได้นะก็เสียบไปเลยก็ได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะนะครับแล้วก็เอาตัวหมุดนะ สอดเข้าไปนะครับผมนะครับแบบนี้นะครับนะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแค่นี้เองนะครับกดเข้าไปเลยอันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะ นะครับ ใส่หนึ่งเนาะ นะครับแค่นี้นะครับผมนะครับ นะครับจากนั้นนะก็เราก็ใส่ให้ครบเลยนะครับ สายสองสายสามสายสี่สายห้าสายหกเนาะนะครับ นะครับสายใหม่ๆเวลาสายเวลาใหม่ๆเวลาเราแกะเราเราหมุนคลายออกมาแค่ประมาณเอ่อทบสองทบมันก็จะดีดออกมาแบบนี้เลยนะ อย่างนี้คือดีนะสายแบบนี้นะครับนะครับใส่เหมือนเดิมครับ ก็คือให้เราตั้งหลัก แบบนี้เนาะนะครับ ใส่เข้าไปเนาะแล้วก็ พยายามเอาหมุดใส่เข้าไปให้มัน ชนกับบ่านะครับแบบนี้นะครับ นะครับกดลงไปนะครับแค่นี้นะครับอันนี้สายที่สองเนาะ ต่อมาก็เป็นสายที่สามครับ ใส่ไม่ยากนะครับใส่ง่ายนะครับ มันจะไป พิถีพิถันตอนที่เรา พันนะครับตอนที่เราใส่ตัว ตัวตั้งสายด้านบนนะครับที่เป็นที่หมุนนะครับผมตรงนั้นอะต้องให้ความสำคัญนิดนึงนะครับผม อ่ะสายสามก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะนะครับ นะครับนี่ใส่มาครบแล้วสามเส้นนะครับ ต่อมานะสายที่สี่นะครับ เนี่ยมันจะระเบิดออกมาแบบนี้เลยนะครับ ใส่ไปเหมือนเดิมครับ สายที่สี่นะ ต่อมานะครับสายที่ห้านะครับเบอร์สามเก้าเนาะ จะสังเกตได้ว่าสายเขาจะแบบออกแบบ ทองทองนะนิดนึงนะเนี่ยแล้วมันก็จะลื่นๆนะครับเนี่ย สายรุ่นเนี้ย นะครับหรือว่ามันยังใหม่ก็ไม่รู้นะ นะครับอ่ะเหลือสายสุดท้ายแล้วนะครับ สายสุดท้ายนะครับเบอร์สี่สิบเจ็ดนะนะครับ ปึ๊บใส่เหมือนเดิมครับสายสุดท้ายก็ใส่เหมือนเดิมเนาะนะครับเอาบ่าเข้าไปก่อนแบบนี้เนาะ แล้วก็กดเข้าไปให้ตรงนะครับ ครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ใส่ครบไปทั้งหมดแล้วหกสายนะนี่ครับตามนี้เลยนะนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปร้อยข้างบนกันนะครับ ครับโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากสายที่หกก่อนนะสายใหญ่สุดนะครับผมนะครับก็คือเส้นนี้นะครับ นะครับก็คือเส้นนี้นะใหญ่สุดเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมแนะนำว่าให้เราหมุนเนี่ย เขาเรียกอะไรตัวเนี้ยตัวปรับเนี่ยครับหมุนตัวปรับตรงนี้นะครับให้สังเกตว่ารูเนี่ยรูที่เราร้อยนะครับ รูที่เราร้อย เอ่อตัว สายกีตาร์เข้านะครับ ให้มันตรงกับช่องใน เอ่อสายที่หกอันนี้นะครับผมนะครับ ก็คือให้รูมันตรงนะครับผมนะครับแบบนี้เนาะ นะครับให้รูมันตรงกันนะครับผมแบบนี้แล้วก็เอาสายกีตาร์ร้อยเข้าไปก่อนนะครับ แบบนี้เนาะ อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมใส่เข้ามาตรงเรียบร้อยหมดแล้วนะตามแนวแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงให้ตึงแบบนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วจับเฟสที่หนึ่งนะครับนะครับแบบนี้เนาะเลื่อนมาเฟสที่สองครับปึ๊บอย่างนี้นะครับแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ทำการนะครับหักนะครับงอไว้แค่นี้นะครับงอไว้แค่นี้ให้เรารู้นะครับแล้วเราก็ม้วนเลยครับ นะครับรอบแรกนะรอบแรกนะครับพอม้วนมาใกล้จะครบครบรอบนะครับให้เรา ให้เรานะครับ เอาสายกีตาร์นะครับ ไขว้ลงนะ ไขว้ลงอย่างนี้นะครับไขว้ลงอย่างนี้นะเนี่ยไขว้ลงข้างล่างนะครับ ให้ร้อยลงข้างล่างแบบนี้นะครับครั้งหนึ่งนะนะครับแล้วก็หมุนไปเลยครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเลยนะครับ ถ้ามีตัวช่วยก็ใช้ตัวช่วยได้นะครับผม นะครับแบบนี้ นะครับพอรอบที่สองนะครับ ให้เอาขึ้นนะรอบที่สองให้เอาขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ครบรอบ นะครับพอรอบสองนี้ให้ให้ไขว้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนี่ยให้ไขว้ขึ้นมาแบบนี้นะไขว้อยู่ข้างบนนะครับ ไขว้อยู่ข้างบนนะเห็นไหมเนี่ยครับอันนี้คือ นี่นะครับอันนี้คือรอบสองนะรอบสองเนี่ยเราต้องเอาไขว้ไว้บนสายอันนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ม้วนต่อไปได้เลยนะครับคือรอบแรกเราม้วนข้างใต้ใช่ไหมรอบแรกเราลอดใต้มานะครับพอครบรอบที่สองเนี่ยเราก็ม้วนมาไว้ข้างบนแบบนี้นะครับผมนะครับแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปได้เลยนะ ครับหมุนไปเลยปกติ มันจะได้ประมาณสามรอบพอดีครับ นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวค่อยมาตั้งสายทีมันจะประมาณสาม สามรอบพอดีนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งสายกันอีกที ครับประมาณนี้นะก็ทำอย่างนี้อีกทั้งหมดห้าสายเลยนะครับผม อ่ะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาลอง ใส่สายที่สองกันดูนะครับก็หมุนตัวช่องนะครับตรงนี้นะให้มันตรงกับแนวทางของสายกีตาร์ก่อนนะครับผมนะครับก็เหมือนเดิมครับ ร้อยเข้าไปเลยนะนะครับ นะครับแล้วก็ดึงให้ตึงนะนะครับตึงเลยนะ นะครับ นะครับพอดึงตึงเสร็จนะครับก็เลื่อนมาเฟดหนึ่งนะครับหรือจะเฟดนิดๆก็ได้นะครับผมแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็หักสายตรงนี้ได้เลยนะได้เลยนะครับผมนะครับหักไปนิดนึงนะแบบนี้นะจะหักฝั่งนี้ก็ได้หรือจะหักฝั่งนี้ก็ได้นะครับถ้าหักฝั่งนี้ก็คือจะง่ายหน่อยนะครับเพราะเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะมันจะทวนเข็มนาฬิกานะครับผมแล้วก็หมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องมือนิดนึงนะมันจะไวหน่อยนะครับ นะครับ รอบแรกนะครับให้เอาสายไว้ข้างใต้นะครับสายกีตาร์ลอดใต้นะครับแบบนี้เนาะ ลอดข้างใต้เหมือนเดิมนะนะครับผมนะครับ พอรอบที่สองนะครับก็ให้ไว้บนเนาะ นะครับ รอบที่สองนี่ให้ขึ้นบนนะครับลอดมาขึ้นข้างบนเนาะเหมือนเดิมนะครับ มันจะประมาณสามรอบพอดีครับเวลาเรา เวลาเราใส่เสร็จครับ นะครับมันจะสามรอบพอดี นะครับ นะครับ มันจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะตัดทีเดียวนะครับครับเมื่อกี้ลองแล้วนะก็ดูเกะกะนะครับเดี๋ยวตัดไปเลยดีกว่านะครับวิธีการตัดเนี่ยครับมันจะมีคีมแบบนี้เนาะนะครับก็เราก็ง้างมาให้เป็นร่องแบบนี้นะแล้วก็ไปค่อมสายแล้วก็ตัดได้เลยนะครับผมนะครับก็หนีบไว้ที่ตัวสายแบบนี้นะครับนะครับแบบนี้เนาะแล้วก็ อย่างเงี้ยตัดได้เลยนะ เนี่ยครับตัดได้เลยนะครับ นะครับ ตัดได้เลยนะครับ นะครับ ต่อมาก็มาใส่สายต่อมาได้เลยนะนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่เป็นสายที่สี่เนาะ ครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ หมุน ตัวช่องนะ ให้มันตรงกับตัวแนวของสายก่อนนะครับ ตามนี้เลยนะ อย่างนี้นะครับ นะครับ แบบนี้เนาะนะครับ นะครับ แล้วก็จับนะครับ แล้วก็เลื่อนมาเฟสหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเกินมาหน่อยก็ได้นะครับ สักเฟสเกือบเกือบครึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็งอสายได้เลยนะ นะครับ แล้วก็ม้วนนะครับ แล้วก็หมุนได้เลยนะ หมุนทางนี้ นะครับหมุนได้เลยนะครับ รอบแรกเอาลงข้างล่างก่อนนะครับ นะครับ รอบสองเอาขึ้นบนนะครับ นี่รอบสองเอาขึ้นบนนะ อย่างนี้นะ เอาขึ้นข้างบนนะครับ เอาขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ม้วนได้ตามปกติเลยครับ อย่างนี้นะ ม้วนได้ตามปกติเลยนะครับ นะครับ จับนี้ก็ได้นะ เนี่ยครับ นะครับ ตึงแล้วนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่ามันอยู่ประมาณสามรอบพอดีนะ เห็นไหม นี่ก็สามนะครับ นี่ก็สามนะ เห็นไหม นี่ก็สามรอบนะ ทบสามรอบพอดีเลยนะครับผมนะครับ ตรงตาม วิธีการที่เขาติดตั้งมาตั้งแต่โรงงานนะครับ ก็คือแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวตัดสายออกนะเหมือนเดิมครับ ตอนแรกว่าจะเก็บไว้นะแต่ดูแล้วเกะกะนะครับ ตัดดีกว่า ครับ ตัดเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเส้นที่สามนะครับ ที่เหลือนี่เนาะนะครับ ก็ให้หมุนช่องให้ตรงกับทางของสายนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเนาะแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดึงนิดนึงนะครับ เพราะว่า ให้มันตึงเพราะว่าที่เราจะเผื่อสายนะครับ เวลาเราเผื่อสายนะครับ เส้นที่สาม สอง หนึ่งเนี่ยเราต้องเผื่อเยอะกว่าประมาณครึ่งหนึ่งนะ ก็คือจากเฟสหนึ่งใช่ไหมจะเลื่อนไปเฟสครึ่งก็ได้ หรือว่าเลื่อนไปสองเฟสก็ได้นะครับผมนะครับ แต่นี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนมาประมาณเฟสครึ่งแล้วก็เลยไปนิดนึงนะครับผมนะครับ นะครับ อันนี้เฟสหนึ่งนะนะครับ นี่เฟสหนึ่งนะครับ แล้วก็เลยมานิดนึงนะครับ จากนั้นก็หักได้เลยครับ หักด้านนี้ก็ได้เนาะนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ นะครับ ครับ รอบแรก รอบแรกหันลงเหมือนเดิมครับ นะครับ รอบแรกเอาสายลงนะครับ นี่ลงแบบนี้เหมือนเดิมนะนะครับ เอาลงข้างล่างเหมือนเดิมนะนะครับ แล้วก็พอครบรอบก็เอาขึ้นบนนะครับผม นะครับ พอครบรอบก็ให้เอาขึ้นบนนะครับ นี่ อ่า พอครบรอบให้เอาขึ้นบนข้างบนนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็หมุนไปเลยครับ ถ้ามีเครื่องมือก็ช่วยก็ไวหน่อยนะ นะครับ แล้วก็พยายามพอมันใกล้ๆจะตึงก็เอามาใส่ไว้ที่ ช่องที่สามนะครับ ให้มันตรงตามสายของเขานะครับ อ่าได้แล้วนะครับผมนะครับก็เสร็จแล้วก็ตัดเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นะครับ อ่ะต่อมาเป็นเส้นที่สองนะครับก็ให้หมุนตัว ช่องที่เสียบสายนะครับให้ตรงไปตามแนวของสายเหมือนเดิมนะนะครับผมนะครับช่องที่สองนี้เนาะ เสียบไปเลยนะครับ ปื้อแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เผื่อมานะครับเหมือนเดิมก็คือประมาณเฟสครึ่งถึงสองเฟสนะครับหนึ่งนะครับสองถอยไปนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับแล้วผมก็จะหักเลยนะครับ แล้วผมก็จะหมุนนะครับ เดี๋ยวใช้เครื่องดีกว่านะครับไวหน่อย นะครับรอบแรกไว้ลงนะครับรอบแรกไขว้ลงนะครับ อ่าพอรอบสองก็ไขว้ขึ้นนะ อ่านี้รอบสองนะครับรอบสองจับไขว้ขึ้นมาข้างบนนะครับ เหมือนเดิมครับ นะครับพอใส่เสร็จแล้วก็ตัดไปเลยครับเหมือนเดิมครับ ตัดออกเลยนะครับ นะครับ อ่ะต่อมาเหลือเส้นสุดท้ายนะครับเหมือนเดิมเลยเส้นหนึ่งสายหนึ่งเนาะก็หันรูช่องนะครับเสียบสายให้ตรงกับทางของสายกันนะครับผม นะแบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้เนาะ นี่นะแล้วก็ดึงถอยไปประมาณสองเฟสนะครับ นะสองเฟสเหมือนเดิมนะ อย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็ม้วนเลยครับ ม้วนเลยนะครับ รอบแรกเอาลงนะครับ รอบแรกเอาสายลงนะครับสายลงด้านล่างเนาะ อ่าพอรอบสองนะครับให้เอาเราขึ้นนะครับ รอบสองให้เอาขึ้นนะครับ จับขึ้นเส้นนี้จะจะนิ่มนิดนึงนะเวลาเราทำเราต้อง คอยจับนิดนึงนะครับผมนะครับเส้นสายหนึ่งเนี่ยจะนิ่มนิดนึงนะครับ อ่ะตึงแล้ว ครับจากนั้นแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับตัดเลยครับ นะครับ นะครับตัดแล้วนะครับตัดอีกนิดนึงนะให้มันสั้นหน่อย นะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปตั้งสายแล้วลองมา เล่นดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมนะครับ ครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะครับอันนี้คือผมเปลี่ยนสายเป็นยี่ห้อนี้นะ Elixir นะครับนี่ตัวนี้นะครับผมนะครับ เป็นเบอร์สิบนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูคร่าวๆนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะครับผมนะครับถ้าเล่นผิดหรือว่าเล่นแบบ กดแล้วสายบอดอะไรก็อย่าว่ากันนะครับแต่จะลองเสียงให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจาก ใช้ตีคอร์ดดูก่อนดีกว่านะครับว่าตีคอร์ดแล้วเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวใช้เป็น pick นะครับจับคอร์ด C นะ นี่เสียงคอร์ด C นะครับ นะประมาณนี้นะครับเสียงตีคอร์ดเนาะนะครับ อ่ะ นี่คอร์ด F นะครับก็สัมผัสสายนะครับก็คือถ้าเป็นคอร์ดทาบเนี่ย นะครับเป็นเมื่อก่อนที่ผมใช้สายเก่านะคือจะรู้สึกได้เลยว่ามันแข็งกว่านะครับแต่อันนี้จะนุ่มกว่าเยอะเลยนะนะครับคือสายที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยคือกดแล้วมันรู้สึกมันนุ่มมือนะครับเนี่ย แล้วก็ออกแรงน้อยกว่านะครับผมนะครับ แบบเยอะเลยนะ เยอะพอสมควรเลยนะครับเนี่ยแล้วก็เสียงก็ออกชัดเจนนะครับแล้วก็นุ่ม นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นตีคอร์ดเนาะเดี๋ยวทีนี้จะมาลอง เป็นแบบเออเขาเรียกอะไรดี fingerstyle นะครับเป็นนิ้วดูบ้างนะครับผมนะครับก็ถ้าผิดพลาดก็อย่าว่ากันนะครับผมนะครับสามสอง ก็เสียงก็โอเคนะนุ่มกว่าเดิมอ่าเดี๋ยวลองอีกสักเพลงนะครับ คือเสียงมันจะออกใสๆนะครับแบบเสียงใสๆกลางวันกลางวานกว่ากว่าสายเก่านะสายเก่ามันจะออกแบบเสียงทุ้มๆกว่ากันนิดนึงนะครับผมนะครับเหมือนกับสายมันแข็งกว่านะครับผมนะครับครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสายชุดนี้นะนี่อันนี้นะที่ผม เออสั่งมาเปลี่ยนจะเป็นตัวนี้เลยนะ Elixir นะครับเบอร์สิบนะปรากฏว่าสัมผัสที่เราได้เล่นอ่ะคือมันนุ่มมากเลยนะครับมันนุ่มกับเอ่อกว่าของเดิมเยอะเลยนะคือของเดิมผมก็ว่ามันโอเคแล้วนะ เพราะว่าเบอร์เดิมผมไม่รู้เบอร์อะไรนะแต่จับแล้วเราเล่นเรารู้สึกว่ามันไม่แข็งเกินไปนะแต่พอมาเจอเบอร์สิบนี่โอ้โหพอเวลาเล่นคอร์ดห้านี่แบบมันนุ่มมือผิดกันไปเลยนะครับเนี่ยเวลากด fret ที่สายสายหนึ่งเนี่ยครับเวลาปกติกดเนี่ยมันจะกดเล่นนานๆมันจะเริ่มเจ็บมือนะแต่อันนี้คือแบบมันนุ่มมากเลยครับเนี่ย นุ่มแล้วก็กดง่ายนะครับเนี่ยเสียงออกชัดด้วยนะครับผมนะครับก็ลองดูได้เลยนะ เนี่ยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังหาวิธีเปลี่ยนสายกีตาร์อยู่ก็ลองเข้ามาดู วิธีการเปลี่ยนของผมได้นะครับผมนะครับ ถ้ามีข้อติชมอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันบ้างได้นะครับเป็นการแบ่งแบ่งปันความรู้ให้ผมด้วยนะบางทีผมอาจจะทำผิดๆถูกๆนะแต่ว่าวิธีการเปลี่ยนคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็เนื้อเสียงนะครับก็ลองให้ดูเป็นข้างต้นแล้วนะอาจจะเล่นแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งนะครับอาจจะเล่นผิดๆถูกๆบ้างก็ขออภัยนะครับอยากให้ลองฟังเสียงดูว่าเป็นยังไงแล้วก็ผมได้สัมผัสด้วยนะว่าเล่นแล้วมันรู้สึกเป็นยังไงคือมันนุ่มมือผิดกันเลยนะแล้วก็สายลื่นนะครับหรือเป็นเพราะมันยังใหม่อยู่เปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะครับแล้วก็มีเคลือบกันสนิมด้วยนะครับผมนะครับก็ลองดูนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังหาวิธีการเปลี่ยนสายกีตาร์อยู่นะครับผมลองดูวิธีนี้นะครับก็เปลี่ยนวิธีตามแบบมาตรฐานโรงงานเดิมที่กีตาร์ตัวนี้นะครับผมทำมาตั้งแต่แรกเลยนะตัวนี้เป็น Yamaha นะ เอฟ เอส หนึ่งร้อย ซี นะครับผมนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้ว